แล้วก็จะมาย่างหมูแดงของเรากันนะครับนี่นะฮะอันนี้ผมหมักไว้ประมาณหกชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ ลงไปครับ อย่าลืมนะครับหั่นหมูแดงนี่หั่นให้หนานิดนึงนะครับ หมูแดงเราจะได้มีความนุ่มความฉ่ำนะฮะ ปิดฝานะครับ ใช้ไฟนะฮะอุณหภูมิที่สองร้อยนะครับ สองร้อยแล้วก็ใช้ไฟล่างบนนะครับ ใช้ไฟล่างบนแล้วเราก็รอบแรกนะครับ อบอยู่ที่ยี่สิบนาทีนี่นะครับ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับประมาณสองร้อยนะครับหมูเราจะได้มีความ ฉ่ำนะครับถ้าใช้ไฟเบานะครับหมูสุกช้าแล้วก็จะมีความหมูเราก็จะแห้งนะครับ พอเราอบมายี่สิบนาทีนะครับนี่ฮะหน้าตาเดี๋ยวจะอบซ้ำอีกรอบนึงนะครับโดยการปรับเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับแล้วเราก็จะอบซ้ำอีกสิบนาทีนะครับ นี่นะครับ ก็รวมทั้งหมดจะเป็นสามสิบนาทีในการอบนะครับแต่ว่าเราจะใช้ไฟแรงรอบสองเพื่อเป็นการให้หมูไม่ไม่กระด้างนะครับ เร่งไฟให้แรงขึ้นนะครับเราก็อบมาอีกสิบนาทีนะฮะครบแล้วนะครับ ชมหน้าตาหน่อยครับนี่นะครับ หมักให้ถึงนิดนึงนะครับ ลงจานไป แล้วก็ลงแตงไปครับ ชอบก็ใส่เยอะได้นะครับแตง ต้นหอมนะครับ เราก็มาลงไข่ต้มสักฟองนะครับเราก็มาตักน้ำราด ราดลงไปที่หมูแดงนี่นะครับ วันนี้จะราดให้ชมเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทานคู่กับซอสซอสดำนี่นะครับข้าวหมูแดงสูตรฮ่องกงนะครับที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับ